สวัสดีค่ะ จากบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีค่ะ วันนี้แม่ค้ามานำเสนอระบบถังกรองคอนโดแบบ 1 ขั้นตอนค่ะ ออกแบบมาทั้งหมด 3 ขนาดนะคะ เดี๋ยวมาดูหลักการทำงานกันค่ะ สิ่งปฏิกูลทั้งหลายนะคะ จะดูดผ่าน skimmer นะคะ แล้วก็สะดือแล้วก็ผ่านปั๊มน้ำค่ะ โดยที่ผ่านสายยางนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเข้าคอนโดชั้นที่ 1 ช่องนี้ค่ะ ช่องนี้นะคะเราจะใส่หลอด UV เข้าไปค่ะ เพื่อต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเขียวค่ะ มีแผ่นกั้นนะคะ ตัวนี้ไม่ให้แสง UV เลยเล็ดลอดเข้ามาให้ในชั้นนี้นะคะ ชั้นนี้เป็นชั้นที่ 2 เป็นชั้นแผ่น filter mesh ค่ะ แผ่น filter mesh นะคะ เป็นรังจุลินทรีย์ด้วย แล้วก็ช่วยกรองหยาบได้ด้วยค่ะ ตะกอนหนักนะคะ จะผ่านรูตรงนี้ที่เราทำไว้ให้นะคะ เมื่อเขาผ่านมาแล้วก็จะตกลงด้านล่างค่ะ ส่วนเศษฝุ่นเบานะคะ ก็จะเป็นแผ่น filter mesh ที่ช่วยกรองให้รอบหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้แผ่นสแตนเลสตัวนี้ตันง่ายค่ะ แผ่นสแตนเลสนะคะหนาอยู่ที่ 144 ไมครอน เศษฝุ่นละเอียดจะไม่สามารถผ่านออกมาได้แน่นอนค่ะ ส่วนแผ่น filter mesh ตรงนี้นะคะ เราทำไว้ให้เพื่อลดการตันค่ะ ลูกค้าจะได้ใช้ได้ยาวๆด้วยค่ะ ผ่านเป็นน้ำดีนะคะ ออกเป็นม่านน้ำตกแบบนี้ค่ะ ม่านน้ำตกก็จะไหลสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเวลาล้างนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ลูกค้าสามารถนะคะ ยกแผ่น filter mesh ตรงนี้ค่ะ ออกมาฉีดล้างด้านนอกได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะใช้สายยางฉีดล้างได้เลยค่ะ ง่ายค่ะ แล้วก็เวลาเราถ่ายน้ำนะคะ เปิดน้ำทิ้งตรงนี้ค่ะ เราจะมีวาล์วให้ลูกค้าเปิดทิ้งได้เลยค่ะ แล้วก็แผ่นสแตนเลสนะคะ ใช้สายยางฉีดไล่เศษขี้ปลาที่มันติด อยู่ตามแผ่นแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการทำความสะอาดนะคะ ส่วนขนาดที่ลูกค้าจะต้องเลือกใช้นะคะ ก็ดูตามขนาดบ่อค่ะ เริ่มต้นที่ชุดแรกนะคะ ชุดนี้รองรับบ่อเต็มที่สูงสุดไม่เกิน 1 ตันค่ะ ปั๊มน้ำนะคะได้เป็น WP 2002 ค่ะ UV 5 วัตต์สะดือ skimmer หน้าจานเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 4 นิ้วอย่างละ 1 ตัวนะคะ ส่วนชุดที่ 2 นะคะ ชุดนี้รองรับบ่อเต็มที่สูงสุดไม่เกิน 2 ตันค่ะ ได้สะดือ skimmer นะคะสะดือ 2 ตัว skimmer 1 ตัวหน้าจานเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 5 นิ้วค่ะปั๊มน้ำเป็นตัว 5,200 นะคะ ส่วน UV ได้เป็นขนาด 9 วัตต์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชุดนี้รองรับเต็มที่ไม่เกิน 4 ตันค่ะสะดือ skimmer นะคะ เป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 นิ้วค่ะปั๊มน้ำเป็นตัว 7,200 นะคะ ส่วน UV จะได้เป็นขนาด 20 วัตต์ค่ะ ทั้ง 3 ชุดนะคะ ถ้าหากลูกค้าไม่มั่นใจว่าบ่อตัวเองเนี่ยขนาดเท่าไหร่รองรับได้กี่ตันก็ทักเข้ามาสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ แจ้งขนาดกว้างยาวลึกแม่ค้าได้เลยเดี๋ยวเราคำนวณให้นะคะ ว่าชุดไหนเหมาะสมกับของลูกค้าค่ะยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ